สามตัวรถเพราะว่าขอสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะ
โอ้สาธุครับผม
คันมันคือไว้ไม่หันมันก็ถือว่าปูอยู่บ่
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้อากาศชุ่มฉ่ำจักหน่อยครับพี่น้องเนาะครับฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกครับ หลังจากที่ฮ้อนมาครับพี่น้องครับพอได้คลายร้อนจักหน่อยครับผม ครับเอามื้อนี้ครับผม โอกาสอันดีครับผม ปู่ศรีถาดเพิ่นโทรมาหาครับพี่น้องเนาะครับก็บ่ได้โทรหาปู่โดนนะเด้อครับผมครับปู่ก็บ่ได้โทรมาหาพร้อมครับบ่ได้นำเสนอเลขปู่ หลายงวดแล้วครับผมครับ เอางวดนี้ครับผมจังไดกะเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีถาดครับนำเชียร์เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ครับไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
ครับเก่ามาเชียร์การนมัสการปู่ครับผม
พร
ครับปู่โอ้เป็นยังไงเนาะปู่สบายดีบ่เนาะครับ
สำบายโพด
<laughs> ครับฝนตกบ่ปู่ทั้งพุ่นทั้งสีถาด
ตกอยู่ทำไมแห้งมือเชื่อนก็ตกอยู่
เมื่อคืนก็ล่มเนาะปู่เนาะ
น้อยอยู่นี่ตกอยู่จากจากมากแล้วมีจัด
ไฟดับพร้อมเมื่อคืนนี่ ครับ ตอนนี้ปู่อยู่วัดอัน วัดหมอง
อยู่วัดเยี่ยมบ้านคำม่วงนี่
บ้านขมวงพุ่นครับผม
ไม่ได้กลับไป
ครับ
โอ้ยกวดเรื่องเขาคักพอเนี่ย
เนี่ยโอ้ยเนาะปู่
ฟาดบนลงลางชวน โอ้ยสัตว์
บ่ปู่
อ่องเอิกเลยเว้ยเออดอกเหรียญ เป็นนางเงาดอก
78
เป็นนางเงาอยู่นี่อยู่ข้างวัดมันต้นกระบกไงเนาะ
ครับ
ไปนางเงาบาดมือขึ้นนี่ไปเอาอีกเบิ่งกันหน้าว่าหางเทียมัน
อืม
ได้
ครับปู่
ไปผู้เดียวไปองค์เดียวไปแต่หลวงตะปูนี่แหละ ไปเราไปนั่งเอาผู้เดียวเมืองนี้เราเห็นเขียนผู้เดียวเป็นหน้าตลก
ครับ
หวดก้อนกับ
งวดว่าหัน
หวด
นั่ง
ไปนั่งเอา
78 ได้ปู่
ได้78เต็มเต็มไปบอกเขาเจ้าว่าเอาเลยดอก78บนล่างไม่ต้องกลับดอกเขาเจ้ากระถืออยู่คนละ 4-5 พันมันเป็นเอาบุญพร้อมเนาะ
โอ้ไข่อยู่ปู่ คือมีเสียงสะท้อนเนาะปู่ เสียงสะท้อน
มันเปิดลำโพง
อ๋อ
ข้างปูเปิดลำโพงมันบอกเคยได้ยินนะเรียกรถแล่นพันอยู่ไกลทาง
ครับปู่
ปูติดทางเลยห่างทางประมาณว่าหาพ่อหาเม็ดมันเลยห่างเที่ยวเสียงรถ
โอ้กำแพงวัดติดทางเลยบ่ปู่
กำแพงวัดติดทางรถแล่น งวดนี้ว่ามันถ้วย
ไป
เอาสามตัวตรงเลยเหรอ
องค์เดียวแขนๆเลยบ่ปู่
โอ้ยกลับมาหอดกุดฝนตกค่ำแต่ว่ามาไว้เนี่ยฝนตกเปียกอยู่พุ่นละมองเอาดิขึ้นมาแล้วนั่งเอา
โชคดี
มาหอด
อัน
กุดพอดีฝนตก
ไปไกลจากกุดบ่ปู่
เอาเลยเนาะ
ไกลจากกุดบ่
ต้นไม้นะต้นที่ไปเอานะ
ครับ แม่น
โอ้ยอยู่นี่ตั้งทิศใต้นี่ติดกำแพงวัดอยู่นี่
โอ้
นี่ก็บ่ไกล
ต้นบก
เป็นนางเอา
ต้นบกใหญ่
ต้นบก ต้นนี้โอ้แต่พร้อมบักขมวงเขาว่านะ บ่แม่น100 ปีแล้วบ่ ต้นหนึ่งมันหัก
78เลยติปู่
มาเอาเขาเต็มๆได้78กูก็ซื้อแต่บนเนาะมันก็ลงมันก็
โอ้ จังได๋คือซื้อแต่บน
ออก
ครับ
บน บานนี้ออกมามันก็โอ้ยหอกอากเลยเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
เก็บตอบยังไม่ได้เศร้าอยู่ยังสั่งอยู่เห็นเลข78โอ้ยหายหัวเลย
ครับ
วันนี้เอาเลยเตรียมตัว
ครับปู่
ไม่ต้องบอกมาก
ครับ
สามตัวหลดเพราะว่าขอสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะ
โอ้สาธุครับผม
คันมันคือว่าไม่หันมันก็ถือว่าโปอยู่บ่
ครับ
มันมีอยู่สองคู่หรอกแต่ว่าตัวนึงก็กันโน
ครับปู่
มันมี760บอก เห็นเมื่อคืนนี่
760
กับ750มันขึ้นว่าเลยเห็น750นั่นหรอกแต่ว่ากัน760ดูสิ
ตัวใดเน้นนี่ปู่
คะแนนกันปูมากับปูกับเสียว760นั่นแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่ากันไว้
760
750คือกันไว้เพราะว่ามันนั่น มันเห็นมันขึ้นมาแล้วมันตัวว่าไงแล้วทอบาทนี่ <laughs> เมืองเกิง
ป้าตัว
เดี๋ยวไปเมืองเกิงอยู่แล้วไม่ได้ไปแอมก็เห็นเนาะแต่มันพวกนี้
<laughs>
ญาติโยมไปนำมันนี่บ่ห้องไปนะไปผู้เดียวเลยไปองค์เดียวเห็นแข็ง
ครับ นี่ล่ะปู่ไปเงียบๆเอาแขนๆ
เพราะว่า เขาว่ามันเจ็ดแต่เด้อต้นไม้ต้นนี้ขี้ตะกอนนะเขาเจ้าจูงควายไปหน้าเนี่ยมาหมูบอยู่นี่แหละ ควายย่านผีหมูบมันไปเนาะตีมันเลยก็ไปนอนหมูบเลย
โอ้
ทาง ไปไปหน้าเขากันเขาหัวควายขึ้นมาเขาลำบากเนาะเขายากมันควาย
จักคนโอบล่ะปู่
มาหอด ควายมันมีสามคนบ่มันสามคนโอ้โหต้นบุคคลต้นบางไงเนาะ แต่มันมีตา
ครับ
ปลาค่อยขึ้นอ้อมแล้วก็ โยนมังเงามันมีจอมปลวกขึ้น
โอ้
เกาะขึ้นน้ำห้วย มันขังเถอะเด้อ
ถ้าเขานี่จังใดขอ นี่
คน
ได้โชคได้ลาภนำนี่จะไปเบิ่งนำปู่อยู่ดินี่ งวดนี้
ปล่อยมากกับมาแล้ววะ
<laughs>
เบิ่ง เขา
760
แต่จีเนาะแต่เข้ามาเขานาคกัน มันแต่เขานาคนั่นมันเป็นมือบางใหญ่เนาะไม่ยากผาไหม ยังขึ้นมานอนเนาะเขานาคสามขึ้นเนาะมันมี
ครับ
มือบักใหญ่นี่มือละซ้ำน้อยกล้วยนะไม่ยากผากับ ปูตะกี้นะแต่เขานาค้
โอ เพิ่นมาขอส่วนบุญนำ
บอกว่าจะยากเลย ญาติดึงไปดึงมาญาติมันหนาวว่าดิปูกระสากมันแห้งมันก็หลุด
ครับ
บานนี้บวชมาได้3 มื้อมันก็ย่างขึ้นมาแต่ผุดละแต่ข้าวม่วงตับตับตับมา บานนี้มันเลยบอกให้ปูเนาะวัดวัดวัดลุกขึ้นแม่ว่าตี 3มาห้องแต่ว่าบาล่างกูสีมาห้องต้มมาต้มข่อยเพิ่นเนาะ
ครับ
นำมาบัดมาถามปู ปูผู้ใดมาปลุกผมนั่นหรอผู้ใดก็ปลุกต่อก็ได้บ่
อืม ครับ
บ่แม่นมันมาหรอกแต่ว่าผู้ใดมาผู้แต่ก็บ่ปากแต่ก็หัวแต่ก็ยิ้มรู้แต่หาเอ้ยดอก
ครับ
จักเป็นดอก
สิรู้จักอยู่เดะเนาะครับ
โอ้เป็นใจเป็นตา เป็นตัวเป็นขาผลเด้อ แต่เข้าบวชใหม่ๆ
แต่ว่าเพิ่นก็มักสิมาหาพระบวชใหม่ครับผม เพิ่นจะมาหยอกมาเล่นนำ
เฮ็ดพอจังไดเบิ่งกันหน้าว่า เอาเลขสักวัดเบิ่งกันหน้าว่าวัดเบิ่งเฮ็ดแบบแต่เขาเต็มๆว่าซื้อมาซื้อบนบ่ลงล่างนู้นเขา
ครับ
ออกมาเขาเจ้าก็เถียงนำนี่ดอก
ปู่
ประกาศไปไม่
78นี่ปู่ไปองค์เดียวบ่
ไปสองกับ
โอ้ไปสอง
พีเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเจ้าของพีเพิ่นกับบวชเนาะ
รอบนี้ไปองค์เดียว
ฝันเมื่อ
ครับ
คืนไปองค์เดียวแล้ววันโกนเนาะวันโกน
แขนๆนี่เดียวเด้อติ
ก็ได้ตัวนี้หรอก
ประกาศใส่ไมค์ให้เก่านะปู่
บ่ประกาศแล้วมันงานแล้ว
โอ้อันนั้นเป็นบุญพอดี
บุญพอดีบุญบ้านบุญประจำปีประกาศซึ่งไม่
โอ้ โชคลาภ ญาติโยมเลย
พระเจ้าก็เดือดกุลา3-4 พันขึ้นบ่ออกต้องโยม้
โอ ใครอยู่ปู่
แต่ว่าหลวงตาบริจักบาท
<laughs> ผู้ไปเอาบ่ได้
ผู้ใดเนาะเราก็กันฟาดบนเนาะ
ผู้ไปเอาบ่เล่นลาง
ว้าย กระเบินก็ตายปูได้เอาบนกับบนล่างกับล่าง
แถมบ่กลับอีกติปู่
โอ้ยบอกกลับฟาดตรงๆออกมาห้องกู
760ครับพี่น้องเนาะ
เอาโลดเลยบอกเอฟซีฟาดโลด
750 ครับ <laughs> ครับปู่
เด็กนั่งเอาแล้ว
หางเดียว
ไม่ได้ฝันได้หยังนี่ แต่ว่าขึ้นนั่นมันออกแล้วขึ้นมันออกปั๊บแล้วว่าได้มาฝันอยู่ ฝันว่าแม่ออกแล้วเต็มโรงขั้วอยู่เนาะเริ่มเขาจะเฮ็ดหยังหยังไปเบิ่งก็จะมวนหยังเบิ่ง
ครับ
ก็ซ้ำนั่นละฝันนะ
อืม
ว่าบัดนี้เมื่อคืนนี่ไปเอาผู้เดียวเว้ยเอาเขียนก็ขนาด
ครับลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ปู่ก็นานๆปู่จะโทรมาทีหนึ่งครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภนำปู่
บ่ค่อยโทษเด้อขาดโทษ
แม่น ถ้าบ่นั่นอีหลีปู่บ่โทรมาเด้อครับผม ถ้าบ่เด็ดอีหลี
ขาดโทษเนาะ แต่ว่าคักกับว่าโทษเด้อสิบอกใคร
แม่นแต่ว่าคักบ่โทษเด้อครับ
บอกนำเสียนะให้เพิ่นเอานะ
ครับปู่
เอาย่ำเดี๋ยวจะสิขาดทุนหลาย
ว่าหันซื้อ06ไหมปู่
เอา
ลอตเตอรี่มาว่าหันก็เลยซื้อ06แล้ว เดี๋ยวจะไปซื้ออยู่นี่760
นั่นล่ะ
ครับ
เอา60น่ะเราไม่ต้องกลับ
ครับปู่
เอาแขนๆคือ
เอาแขนๆเลยครับผม
เด็ดคือหัวไม่กรอกนี่ล่ะ
ครับ
เอาทำนี่ล่ะเนาะ
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อครับปู่
บอกน้ำเสียเอาเด้อ
ครับปู่
จะขาดเอาจังเดี๋ยวจะขาดทุนหลาย
<laughs> งวดว่าหันกับว่าไดครับการน้ำมันสงกรานต์ครับผม
เจริญพร เจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมเลขนางเอาเด้อครับพี่น้องนานๆปู่จะมาเทียครับว่าหันเพิ่นนั่งได้78ครับพี่น้องเนาะครับ ญาติโยมก็ได้เต็มเลยครับผมเพิ่นมีงานพร้อม งวดนี้760ครับพี่น้องอย่าลืมตัดเลนน้ำเด้อครับผม70 76และก็60ครับผมบนล่างหรือว่าพี่น้อง FC จะใส่3ตัวเลย กัน750ครับผมมี2หางแต่ว่าปู่เน้น760นะครับพี่น้อง ครับเอาถ่ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง1 เมษายน 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ